สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ FC สปอยก่อนเตะทุกท่านเลยนะฮะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมกับผมจอนนะฮะ วันนี้จอนก็นำทัศนฟุตบอลดีๆนะฮะประจำวันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 นะฮะมาฝากเพื่อนๆ เช่นเคย 2 คู่ด้วยกันนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้นะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คลิปคอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับจอนและทีมงานด้วยนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่อยากมีกลุ่มสังคมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะแนวทางนะฮะและยังมีทีเด็ดฟุตบอลให้อีกตลอดทั้งวันแบบไม่มีกั๊กเลยนะสามารถแอดไลน์หรือคลิกลิงก์สีฟ้าทักเข้ามาได้เลยนะที่สำคัญเข้ากลุ่มฟรีครับผมสำหรับคู่แรกวันนี้นะฮะไปดูกันที่ศึกบิ๊กแมตช์นะฮะระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับผมในศึก เอฟเอ คัพอังกฤษนะครับผมคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลาตี 3นะฮะก็เจ้าบ้านนะครับผมเพิ่งเปิดรังขยี้บรอนมัดมา3-0นะฮะในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะก็ต้องบอกว่าผลงานของพวกเขานะฮะเกมในลีกนะฮะและก็บอลถ้วยนะครับผมก็ชนะรวดนะฮะซึ่งฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยทีเดียวนะสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันครับเกมที่แล้วโดนไบรตันนะฮะบุกมาถล่มยับคาบ้าน4-1เลยนะฮะแล้วก็ผลงานรวมทุกรายการของพวกเขานะครับผมยังไม่ชนะใครเลยฮะและมีเสมอเกมหนึ่งครับผมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ1-1นะฮะก็ต้องบอกว่าแสบมากเลยนะผมเอเวอร์ตันนัดนั้นนะฮะแต่ก็ยังมองว่าเกมวันนี้นะครับผมเจ้าถิ่นนะฮะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเอาชนะได้มากกว่าเยอะนะฮะแล้วก็เป็นการเล่นในบ้านของพวกเขาด้วยนะฮะนักเตะกำลังมีความมั่นใจครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะเชื่อว่าวันนี้แมนยูจะชนะครับผมแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะในเกมบอลถ้วยนะถึงแม้ว่าเอเวอร์ตันฟอร์มจะไม่ได้ดีนะครับผมแต่ว่าสถิติการพบกันนะครับผมของพวกเขาก็ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันสามารถมีสกอร์อย่างน้อย1ประตูแทบทุกนัดเลยนะฮะบวกกับเรทราคานะที่วันนี้ให้แมนยูต่อ 1.25 แบบนี้นะฮะขอมองไปที่สกอร์สูงแล้วกันนะเชื่อว่าคู่นี้น่าจะมีสกอร์รวมกันเกิน3ประตูแน่นอนฮะส่วนคู่ที่2ครับไปกันที่ลีกฮอนแลนด์พรีเมียร์นะฮะ FC ทเวนเต้ครับเปิดบ้านพบกับเอ็มเมนนะคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลาตี 2ครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านทเวนเต้นะฮะเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากนะเพราะว่าซีซั่นนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยครับแล้วก็ขณะเดียวกันทีมเยือนเองก็ผลงานย่ำแย่ครับผมแต่ว่าเกมก่อนหน้าครับพวกเขายันเสมอในบ้านนะกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะผม3-3นะส่วนเกมนอกบ้านก็ดูน่าเป็นห่วงครับวันนี้ต้องมาเยือนทเวนเต้ที่ก็มีเกมในบ้านที่เรียกได้ว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะดูแล้วน่าจะรอดยากครับผมนะกับกำแพงที่แบกแค่1ช่วงตัวแบบนี้นะฮะมองแล้วน่าจะข้ามไปได้ไม่ยากครับลุ้นประตูที่2ได้เลยนะครับสรุป2ทีมที่จะพาเพื่อนๆเข้าวินได้นะฮะตัวแรกไปกันที่สูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ 2.5 ครับส่วนคู่ที่2นะฮะต่อ FC ทเวนเต้1ช่วงตัวได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับหากต้องการรับทัศนะเพิ่มเติมนะสามารถแอดไลน์นะครับผมนะฮะหรือว่าติดตามไลฟ์สดทุกวันได้ที่ช่อง TikTok สปอยก่อนเตะได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ